สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม minecraft กัน นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาเล่น minecraft แบบสดๆ ปกติไม่ค่อยได้เล่น ก็วันนี้ก็จะมีคลิปมาประมาณ 3-4 นาที ก็อยากจับให้นานกว่านี้ แต่ว่าเวลาก็ไม่ค่อยพอนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งหน้าได้ แป๊บ เอากำ กำแล้ว ดิว My World ชื่อ My World ต้องพรี เย่ กระดิ่ง เฮ้ย ไม่ใช่ Creative ไฟ Survival เสียเวลามากเลยค่ะทุกคน โอ้ ซีดนั้นก็ดีแต่สู้ แต่ว่าถ้าซีดที่ดีสุดมันต้องแบบเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์มากๆมากๆ เออ อุ่น ซีดดีมากเลย เกิดมาเจอเห็ดเลย เกิดมาเจอเห็ดเลย เจอเห็ดเลย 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 หนูชอบกินเห็ด กินเห็ดเลย แต่ก่อนอื่นคืนแรกต้องตัดไม้ก่อนนะคะ ตัดไม้แล้วก็เอาอันนี้ไปทำซุปเห็ด แน่นอนเราจะตั้งบ้านใกล้ๆแถวๆนี้หน่อย เพื่อที่จะได้มาเก็บเห็ด เย่ เก็บเห็ด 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 จึ๊บ จึ๊บ และสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือโต๊ะคราฟ คืนแรกนี่ต้องใช้โต๊ะคราฟเป็นอย่างยิ่ง อย่างยิ่ง โต๊ะคราฟเอามา หลอน ชอบซากไม้จัง ไม่ต้องเดินขึ้นไป ตัด ตัด แต่ไม้สีขาวๆถ้าเอามาทำบ้านนี่ต้องสวยมากแน่ๆ หาทำเล เว้อ วัด จัว วู้ เจอเหมืองด้วย แถวนี้ดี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  สร้างบ้านตรงนี้เลยก็แล้วกัน ดี บ้านแถวนี้ดี เป็นโอเมก้าที่ดี ดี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  เจาะ ทำบ้านอยู่ตรงนี้แม่งเลยแหละ นก นก สร้างบ้านอยู่ตรงตีนเขา ทำการสร้างเลยเนาะ ยี่ ไม้ 36 หวังว่าจะพอ เพราะว่าตรงนั้นมีทรายอยู่ เดี๋ยวก็จะต้องทำกระจกแล้วพระอาทิตย์คุณ พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นดีมาก เป็นโอกาสดีโอกาสทอง แล้วเดี๋ยวก็ต้องหาหินเพื่อมาทำเป็นเตาเผา สร้างบ้านอยู่ประมาณนี้เลยดีดีดี ดีเลย มันเป็นบ้านที่ดีมาก ใช่ บ้านสไตล์แพรรี่นะคะ บ้านสไตล์แพรรี่พาย บ้านสไตล์แพรรี่พายมันต้องอย่างนี้ จึงหรือ จึง จึงหรือ จะเสร็จแล้ว นี่ก็คือบ้านในคืนแรก โอ้ มีแกะ ดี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  เป็นซีดที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย เป็นซีดที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย แกะ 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 นี่แหละบ้านในฝัน แล้วไม้ก็เหลืออันเดียวพอดีเป๊ะ หรือไม่พอดีวะ จริงด้วยไม่พอดี เอ้ย พอดีนะ ก็พอดีอยู่นะ ขอไม้เยอะหน่อย จะกระลิง วาย ไม้จะหมดแล้ว วาย วาย ทำไมไม้หมดเร็ว วาย สิ่งที่ต้องทำก็คือ ใช่ ขุดหินสักแปดอัน ขุดหิน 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 ขุด ขุด ขุดหิน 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 อ๋อ เจอถ่าน กรี๊ด ดีมากเลย เกิดมาคืนแรกก็เจอถ่านเจออะไรดีดีดี แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเตาเผา หรืออย่างหนึ่งก็คืออีกชื่อหนึ่งก็คือเตาเผา อาจจะมีเสียงช็อตๆอะไรสักอย่างหน่อยนะคะ เพราะว่าไมค์นี่แม่งแบบกากเวลี่ ถามเราไหมว่าเราอยากตกมาไหม เคยถามความคิดเห็นฉันไหมว่าฉันอยากตกไหม เคยถามไหมฟ้า ไม่อยากตกนะเฮ้ย แล้วนี่ เรามาอยู่ที่ไหน หลงทางบ่อย อ๋อ บ้านหนู บ้านหนู บ้านหนูต้องข้ามทะเล แถบทะเล โอ้ย เจ็บจุงเบย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหัวใจก็เพิ่มแล้ว ทนหน่อย เจ็บจุงเบย เจ็บจุงเบย อ่ะ ชึบ โปะเข้าไป ชึบ ชึบ จบแล้ว ดู โอ้ แกะครบเลย สามตัว ยู จงมาเป็นให้ไอเห็นนะ ยู ยู ฉันขอร้อง ฉันต้องใช้ขนแกะในคืนแรก แล้วยูไม่ดรอปอะไรเลย ยูทำดี อ๋อ นี่ไง ยูทำดี ทำดี ทำดี ครับ เตาเผา furnace อ่ะ เตาเผา โอเค และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปแรกไปแล้วนี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมคลิปนี้มาด้วยค่ะ ถึงแม้ทุกๆท่านจะรู้ว่ามันไร้สาระแล้วก็สั้นมาก แต่ก็ขอขอบคุณจากใจจริงค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ